บอกเลยว่าปีนี้นะครับเป็นปีทองเป็นอย่างมากนะครับ งานรุมนะครับรวมไปถึงก็มีแฟนๆติดตามเพิ่มเยอะขึ้นนะ โดยผลงานนะครับเรื่องล่าสุดนะครับอย่างชายนะครับ Original Gay Series จาก Be On Cloud คุณผู้ชม กับพระเอกรุ่นพี่นะครับสนยุคนะครับกระแสปังมากแล้วก็ที่สำคัญเคมีเคใจเป็นอย่างมากนะครับ ด้านซีรีส์ปังแล้วนะ ด้านละครก็ปังเช่นกันกำลัง on air อยู่นั่นคือเรื่องลวง ประกบคู่กับนางเอกสาวสวยนะครับกานต์ณัฐชา บอกเลยว่าเรื่องนี้ก็คือ น่าดูมากดูกันได้นะครับ ทางวิกหมอชิต รวมไปถึงภาพยนตร์เขาก็มีนะครับ กับหมู่บ้านโคกะโหลกนะครับ รับชมพร้อมกันวันที่ หก พฤศจิกายนนี้นะ งานแน่นแบบนี้บอกเลยว่าปังจริงๆนะ อีกหนึ่งประเด็นนะครับ เราก็ไปถามว่ามีเวลานะครับได้เจอกับเพื่อนสุดซี้อย่างหนุ่มเข้มหัสวีร์บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์นะครับของหนุ่มยูเลอกันเลยครับ
รู้สึก ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันครับรู้รู้สึกว่า เป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับ production ที่แบบสุดยอดแบบนี้แล้วก็ เป็นกระแสแบบนี้ก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณแล้วกัน ที่ทำให้ผมได้ไปอยู่ในนั้นแล้วก็ดีใจมากๆครับผมมองว่าเป็น เรื่องของ character ตัวละครแล้วกันแต่ละคนออกทำทำหน้าที่ของตัวเองออกมาได้ดีรวมไปถึงผู้กำกับด้วยทำให้แบบเคมีในเรื่องนั้นออกมาได้แบบเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่ว้าวสำหรับใครหลายๆคนนะสำหรับ character อ่านรันและไกรเลิศก็ดีใจมากๆที่ที่มันเคมีออกมาได้ดีเพราะว่าทุกคนตั้งใจการทำการทำงานจริงๆครับคือเราเราเราก็มองว่าในฐานะนักแสดงเนาะเราก็มองว่าถ้ามีโอกาสแล้วก็บทมันเหมาะสมกับเราแล้วเราสามารถพัฒนาตัวเองใน ในเรื่องการแสดงไปถึง character ในตัวละครตัวนั้นได้ผมก็ยินดีที่จะรับมิติเหรอมิติหรือละครจริงๆมันก็เหมือนการเล่นละครช่องเจ็ดนี่แหละผมว่านะแค่มันเปลี่ยนบุคคลแล้วก็เปลี่ยนตัวละครในการเล่นอาจจะในเรื่องของความรักแล้วกันอ่าในในช่องเจ็ดก็จะเป็นรักบุคคลคนหนึ่งในในซีรีส์ชายชายก็ ในเรื่องของการรักบุคคลคนหนึ่งเช่นเดียวกันผมก็เลยมองว่ามันก็เป็นการแสดงในในตัวละครตัวนั้นซึ่งเราไม่ได้มองในเรื่องอื่นเลยครับเขินไหมเหรอถามว่าตอนแรกรู้สึก ใหม่แล้วกันรู้สึกใหม่อาจจะไม่ได้เขินขนาดนั้นเพราะว่าเรามีการเวิร์กช็อปเรามีการแบบ เรียนรู้กันมาค่อนข้างที่จะเยอะก่อนที่จะถ่ายทำฉากฉากนั้นนะครับเราก็รู้สึกว่า เออมันถ้ามันปลดล็อกแล้วมันได้แบบสนิทกันแล้วได้ เวิร์กช็อปกันแล้วได้ คุ้นชินกันแล้วเนี่ยผมก็ว่าการที่แสดงเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรกับการที่แบบจะ love scene กับผู้ชาย ผมว่าเป็นการเขาเรียกเปิดการมองเห็นสำหรับพระเอกช่องเจ็ดแล้วกันก็รู้สึกใหม่กับกับสิ่งสิ่งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเดินไม่ว่าจะเป็นการไปถ่ายต่างประเทศด้วยก็มีไปอเมริกามาซึ่งแน่นอนว่าผมก็คงไม่มีโอกาสได้ไปเองสักเท่าไหร่ครับก็ขอบคุณทางนู้นที่ทำให้เปิดให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปต่างประเทศได้ไปโชว์ตัวได้ไปโปรโมทในซีรีส์หรือว่า ในอนาคตอาจจะได้มีแฟนคอนที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออ มันก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชายซีรีส์ครับพร้อมพร้อมรับเคลียร์คิวตัวเองเพื่อพร้อมสำหรับการทำงานใหม่ๆอยู่แล้วครับผมถ้าสมมติว่าเราเรามีสล็อตว่างหรือเรามีช่องว่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่ามันสามารถที่จะ รับสิ่งต่างๆที่มันแบบเราไม่เคยทำได้อย่างเงี้ยผมก็ก็ยินดีที่จะทำแล้วก็พร้อมที่จะทำ The Gang ยังคุยกันเสมอแล้วก็ยังนัดเจอกันอยู่เรื่อยๆครับไม่มีนะ <laughs> ไม่มีไม่ยังเป็นยูโรเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับเจอเจอครับล่าสุดก็เพิ่งไปเจอกันมาเร็วๆนี้อาทิตย์ที่แล้วอะไรเงี้ยก็เจอกันอยู่เรื่อยๆคุยกันแต่ว่าคุยกันเป็นประจำอยู่แล้วครับอัปเดตชีวิตกันตลอดบ่อยมากๆเหมือนกันครับมีมีเรื่อยๆถ้ามีโอกาสบ้างเพราะว่าเข้มก็ติดโปรเจกต์ต่างๆเหมือนกันเขาก็มีถ่ายซีรีส์ถ่ายอะไรอยู่ค่อนข้างเยอะเนาะมันก็เลยแบบจังหวะอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่แต่ก็คุยกันตลอดถ้าสมมติว่าว่างตรงกันมีโอกาสได้ก็จะจะไปไปเที่ยวกันอ่าไปพักผ่อนกันอะไรเงี้ยก็ก็มี plan ไว้อยู่เหมือนกันครับอาอาจจะเป็นในต่างประเทศเพราะว่าไทยเราเยอะแล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็ทำงานเก็บตังค์ก่อนนะครับการที่จะไปต่างประเทศมันก็ต้องมี budget เนาะจริงๆเราก็ยังไม่เก่งเลยอ่ะใช่ใช่เราเรารู้สึกว่าเรายังไม่เก่งเราเราก็ยังอยากแบบในเรื่องของพิธีกรเนี่ยมันก็เป็นพิธีกรที่ค่อนข้างที่จะง่ายเนาะเป็นเป็นสไตล์เราสไตล์เราวันนี้ <laughs> สำเนียงไปซะงั้นนะอ่าก็เป็นสไตล์เราอ่ะแล้วเรารู้สึกว่า เราอยากทำอะไรที่มันท้าทายเป็นพิธีกรที่มันท้าทายมากกว่านี้ในใน part พิธีกรเราก็อยากฝึกอยากตัวเองไม่ว่าเป็นพิธีกรตามแบบตามพิธีการหรือว่างานใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราก็อยากฝึกตรงนั้นเพื่ออ่าเราอยากพร้อมพร้อมที่จะเผื่อมีโอกาสตรงนั้นเข้ามาก็จะจะได้ทำได้เต็มที่มากๆครับธุรกิจเหรอตอนตอนนี้ตอนนี้ยังตอนนี้ยังเลยก็แค่แอบคิดไว้คือคือเราเราก็มีทำเล็กๆน้อยๆแหละตามภาษาแบบผมแล้วกันไม่ได้ภาษาคนอื่นอ่าเราก็ทำบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบจริงจังขนาดนั้นโปรโมทขนาดนั้นเราก็อยากลองทำในในส่วนของการเป็นศิลปินการเป็นนักแสดงตรงนี้ก่อนครับรู้สึกว่าเรายังอินอยู่เรายังชอบอยู่กับการแสดงตรงนี้แต่ว่าก็มีแอดในเรื่องของธุรกิจบ้างเล็กน้อยครับยังไม่ได้แบบไปจริงจังอะไรขนาดนั้นใช่ใช่เพราะว่าหลายๆคนก็แนะนำมาว่าถ้ามุดไปไปลงธุรกิจแล้วเนี่ยมันก็ต้องโฟกัสค่อนข้างเยอะแล้วก็มากด้วยความที่อ่ะให้มันเป็นผู้บริหารอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นแล้วทีเนี้ยในเรื่องของการแสดงเราอาจจะเป๋หรือว่าถ้ามุติว่าเราจับสองฝั่งเงี้ยมันอาจจะไม่ไม่ไม่ดีทั้งสองอย่างครับ